ตัวเลขมุมขวาล่างมันจะมันจะเดิน
เออแล้ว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 
โอ้ยโอ้โห
อ๋อ
อืม
ดูซ้ายครับดูซ้ายดูซ้ายก่อนซ้ายก่อน
ไอ้ยะ
โอ
ไอ้ยะ
้
อ๋อ
สวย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 
อ๋อ อือหือ
กระพงราดน้ำปลาครับ
อืม
<laughs> อะไร
อืม
โดดโดดโดด
ไงเนี่ยกูเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอา gripper มาเปล่า
ไม่ได้เอามา
เออเอาขึ้นไงล่ะเนี่ย
เดี๋ยวยกขึ้นมาดิ
โอ้โหกัดเต็มปากครับ
เก้าเหรอ
เออระวังมือนะ โอ้โห อือหือ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ป๊อปเก้าครับป๊อปเก้า
อ่า
ป๊อปเก้าพี่น้องป๊อปเก้าโอ้ย
สวย
ผงราดน้ำปลาพอดีเลยครับตัวเนี้ย
<laughs> เออ
เออโอเคครับโอเคสวยสวยสวย แหม
ป๊อปดังๆ
ป๊อปดังๆแล้วก็หยุดครับแดก
ป๊อปแล้วหยุดป๊อปแล้วหยุด
แดกเป็นแดกครับ
<laughs> กัดเป็นติด โหไม่ไหวไรเข้หนักว่ะ
ถอดเลย
พอละ